สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Winnie เก้าสิบสี่ Tarot นะคะ channel แห่งการดูดวงด้วยไพ่ยิปซีไพ่ Oracle นะ วันนี้แพนจะทำดวง random นะคะ ว่าตอนนี้นะคะ มีใครแอบชอบ แอบส่องคุณอยู่หรือเปล่านะคะ เป็นการดูดวงโดยรวมนะ อาจจะมีตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้าง ความรู้สึกก็อาจจะสลับกับฝั่งกันก็ได้เป็น vice versa ดูได้ทุกเพศทุกวัยทุกความสัมพันธ์นะคะ ตัวคุณตอนเนี้ยคุณมีความรู้สึกเหงาเหงาเพ้อเพ้ออะไรอย่างนี้หรือเปล่า เหมือนกับอารมณ์ล่องลอยอะ อารมณ์ปล่อยลอยจอยซะอย่างนั้นน่ะ เพราะไม่อยากที่จะคิดอะไรเยอะๆแล้ว สบายดี ไม่คิดเยอะดีละนะ แล้วยังไงอะ เพราะว่าใจของคุณอะถูกปกป้องด้วยความรู้สึกของตัวเองแล้ว ที่ผ่านมาไม่ได้ปกป้อง มีเท่าไหร่ใส่เต็ม แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าเขาอะคิดแล้วรู้สึกยังไง แต่เราอะใส่เต็มไว้ก่อน เพราะคิดว่าอย่างน้อยๆอะความจริงจังความจริงใจอะมันก็คงจะดีเสมอแหละ ก็ไม่ผิดมันดี แต่ว่าต้องดูคนที่เราดิวกับเขาก่อนว่าเขาเป็นยังไงนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ผิวสองสีไหม ผิวสองสี แล้วก็มีล่าม มีล่าม <laughs> มีกล้ามล่ามใหญ่ เออ รูปร่างหน้าตาดี น่ารักเชียว โอ้ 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 แม่เจ้า คนคนนี้เขาเป็นคนที่อาจจะชอบเล่นกีฬา ชอบรักอิสระ ไม่ค่อยชอบที่จะสุงสิงกับใคร อารมณ์ อารมณ์ดีนะ อบอุ่นน่ารัก เนี่ย อันเนี้ย เขา เขามีความแอบชอบคุณอยู่ อันนั้นไม่เกี่ยวข้องกับในความสัมพันธ์อันเดิมนะ ที่คุณไปรู้สึกดีกับเขาแล้วเขาเฉยๆอะไรนั่นน่ะ แต่อันเนี้ย คือเขาแอบชอบ แอบสนใจคุณอยู่ ด้วยตัวเขาเนี่ย เขาอาจจะเป็นคนที่จีบคนไม่ค่อยเก่งก็ได้นะ นี่ไง ไพ่พระ คือไม่รู้จะจีบแบบไหน ไม่รู้จะทำอย่างไร ก็เลยแอบชอบอยู่แบบนั้น ทำไมอ่ะ ทำไมถึงจีบไม่เป็นอ่ะ ก็เพราะว่าวันๆหนึ่งอ่ะ เก่งแต่ในเรื่องของการงาน การทำงาน เนี่ย เขาเป็นคนที่ลุยนะ ถ้าเรื่องงานเนี่ย โอ้โห งานยากขนาดไหนเขาก็ทำได้ แต่ไอ้เรื่องจีบสาว เนี่ย นะ หรือจีบคนอย่างเงี้ย ถ้าสลับกับฝั่งอะนะ <coughs> การแสดงออกไม่เก่ง ไม่เก่งเลย ได้แต่นั่งอมยิ้ม เวลานึกถึงภาพบรรยากาศ โอ๊ย เวลาที่ได้คุยกันหรืออะไรอย่างเงี้ย เขาจะนึกถึง เออ คนคนนี้เขาก็เคยมีบาดแผลมา สดสด แผลเขายังไม่แห้งสักเท่าไหร่นะ อืม เขาก็เลยมีความที่ว่ายังไม่อยากเร่งรีบซะจนเกินไป แต่มันก็ห้ามใจไม่ได้ ที่จะชอบคุณ เขาชอบในความที่คุณน่ะ เป็นคนสวยนะ น่ารัก แล้วก็วางตัวดีอ่ะ ไม่ได้เย่อหยิ่ง แต่ก็คือไม่ได้เป็นคนที่ว่าจะคุยกับใครได้ง่ายๆ ก็คือมีขอบเขตในการคุย คุยเพื่ออะไร คุยอย่างไร แล้วมาคุยกับฉัน แล้วฉันจะได้อะไรกลับมาในการคุยแต่ละครั้ง ในความหมายคือ ไม่ใช่ว่าคุยแบบไร้สาระไปเรื่อยๆ ที่คุณจะมีเวลาขนาดนั้น ไม่ เพราะด้วยหน้าที่การงานหรืออะไรของคุณหลายอย่าง ทำให้ตัวคุณเปลี่ยนไป แล้วก็จากประสบการณ์เดิมๆ ความรักที่มันไม่โอเค จึงทำให้ตัวคุณก็เปลี่ยนไปด้วยเช่นกัน เนี่ย คนคนนี้นะ เอาจริง เขาอะเป็นคนที่มีคนชอบเขาก็เยอะ แต่เขาก็ค่อนข้างที่จะเลือกแล้วแหละ เพราะในความที่ชอบเยอะมันไม่ได้การันตีว่ามันจะดีซะทั้งหมด เขาต้องการช่วงเวลาเนี้ยต้องการความรักที่สามารถคุยกันได้ยาวๆนานๆ แล้วก็เป็นความรักที่เป็นคู่เท่านั้น นี่ไง Two of Cups คำว่าคู่นั่นก็คือจะต้องอยู่กับเขาได้ ไปกับเขาได้ในรูปแบบที่ไม่ต้องเลิกกัน แล้วก็เป็นความรักที่จับต้องได้ เขาพร้อมที่จะลงทุนแล้วก็ลงแรงในการสานต่อ เช่นเดียวกับคุณ จากประสบการณ์เดิมๆของคุณนะ คุณเคยที่จะร้องขอความรัก แต่ส่วนมากจะเจอความรักที่มันทำร้ายจิตใจคุณโดยมาตลอด มาโดยตลอดนะ <laughs> ได้พูดภาษาไทยแปลกๆ แล้วคุณก็จะต้องการเฉพาะคู่เท่านั้น คู่ที่สามารถที่จะใช้ชีวิตกับคุณในรูปแบบเดียวกับเขาอะ คือมองอนาคตร่วมกันได้ พูดคุยกันแบบความรักตรงๆไปเลย ไม่ต้องอารัมภบทเยอะแยะว่าศึกษาดูใจ ค่อยพูดกันไป คอยดูกันไป ตอนนี้ยังไม่พร้อม ขอให้อยู่ในชีวิตอย่างนี้ก่อน เดี๋ยวไปเลิกกับคนนู้นคนนี้ก่อน เคลียร์ให้เรียบร้อย แล้วเดี๋ยวจะกลับมาชัดเจน ขอเวลาอยู่คนเดียวก่อนได้ไหม เดี๋ยวเคลียร์ทุกอย่างแล้วจะกลับมา ไม่เอา รำคาญ ถ้าใช่นั่นก็คือ พูดคุยกันเลย รู้สึกยังไง ตอนนี้มีคนคุยกี่คน เคลียร์ๆกันมาเลยหน้าตัดน่ะ ให้มันเรียบร้อยกันไปเลย จะมาเป็นรักซ้อนความรักที่เป็นแบบว่าซ่อนเงื่อน คนในความรัก รักทางเลือกเงี้ย ไม่เอาอย่ามา เพราะว่าไม่มีเวลาสนุกด้วย คุณจะหันหลังแล้วคุณก็จะมีความรู้สึกแสดงออกไปเลยอะ จนว่าคนที่ดีลด้วยอะเขาจะรู้ทันทีว่า อย่ามาเล่นกับคุณ เพราะคุณต้องการความชัดเจนเท่านั้น <coughs> เขาชอบส่องคุณนะ ส่องคุณดูคุณทำงาน ดูการใช้ชีวิตของคุณน่ะ เออ เพราะว่าเขาเห็นว่าคุณน่ะ เป็นคนที่น่ารัก หรือพูดง่ายๆ อยากสารแนในชีวิตคุณน่ะ อยากรู้ว่าคุณชอบอะไรยังไง มีใครอยู่หรือเปล่า แล้วจะทำยังไงให้ดำเนินหน้าในความสัมพันธ์กับคุณได้ นั่นแหละคือเป้าหมายและก็เจตนาในการที่เขาเรียกว่าไง เข้ามาคุย ใช่ ตัวคุณคุณอาจที่จะยังไม่ได้รู้สึกอินขนาดนั้น เพราะคุณเพิ่งจะดีขึ้นจากความรู้สึกเดิมๆ แต่คุณก็รู้สึกว่าจะมีเซนส์บางอย่างนะว่าบางทีนั่งๆอยู่ หรือบางทีอยู่ๆเนี่ย มันมีความรู้สึกเหมือนใครอะ แอบส่องแอบมองอยู่ในทางไกลๆ อ้าว บางคนมีเซนส์แบบนั้นนะ ว่าไป นั่นตัวคุณก็ไม่ได้ปิดกั้นนะ เพียงแต่คุณมองว่า อ่าโอเค ถ้าจะมีความรักครั้งใหม่ได้ ก็ได้ แต่ตัวฉันอ่ะ จะต้องมั่นใจให้มากซะก่อน ว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นนั้นน่ะ มันจะไม่มาทำร้ายจิตใจฉันซ้ำแล้วซ้ำเล่า เหมือนกับเพิ่งเอามีดออกจากหลังใช่ไหม ที่โดนเขากระซวก ทั้งแทงข้างหลังแทงข้างหน้าเสร็จ แล้วจะมาดึงออกแล้วก็จะมากระซวกซ้ำอย่างเงี้ย คงจะไม่ไหว เขามองคุณ เขามองว่าคุณอะ เอ๊ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เขามองว่าตัวคุณน่ะ เขาไม่มั่นใจว่าคุณน่ะ มีคนรักแล้วหรือยัง หรือผ่านการแต่งงานแล้วหรือยัง หรือถ้าใช่ ตอนนี้อ่ะยังอยู่ในลักษณะที่เป็นครอบครัวอยู่หรือเปล่า เพราะเขาไม่ค่อยเห็นภาพคุณกับครอบครัวเลยอ่ะ ส่วนมากจะมีคุณกับเพื่อน แล้วก็วิวทิวทัศน์ โต๊ะเก้าอี้ที่ถ่ายคู่กันอย่างเงี้ย ไอ้ความที่เขาฉงนคืออะไรอะ เขาฉงนว่าไอ้ที่ไม่เห็นในภาพนั่นน่ะ แต่ไอ้คนถ่ายอ่ะคือใคร เออ นี่แหละ เออ ใช่ เขาคิดแบบนั้นน่ะ แล้วคนถ่ายคือใครอ่ะ เขาไม่มั่นใจ ว่าคุณน่ะ โสดหรือเปล่า อืม แต่บางสิ่งบางอย่างก็ทำให้เขาอยากที่จะหาคำตอบให้ชัดเจนก่อน เพราะคล้ายๆกับว่าเขาก็ยังอยากที่จะหวังอะแหละ คือจะไม่ด่วนตัดรอนก่อน ถ้าไม่รู้ความจริง อืม จะวิ่งหาความจริงสักวันหนึ่งจะต้องปรากฏ หากคุณเนี่ยเขานึกในใจนะ กับไพ่ เอ่อ Judgment หากคุณไม่มีใครอ่ะ ยังไงซะ สักวันหนึ่งอ่ะ ความสัมพันธ์เนี้ยมันจะต้องมีการได้ขยับ มีโอกาสที่จะเป็นไปได้ แล้วเขาก็อาจที่จะได้รู้ความจริง ไม่ว่าจะด้วยรูปแบบไหนก็เถอะ เนี่ยคือเขาคิดแบบนั้น ใช่ เพราะว่าเขาดูแล้วตัวคุณน่ะ เป็นคนที่มันมีอะไรหลายอย่างที่เขามองว่าคล้ายๆกับเขา คำว่าคล้ายกับเขาคือ อาจจะเป็นเพียงแค่อดีต อืม ที่เคยมี แต่ณปัจจุบันนี้ ปกป้องใจทุกอย่างปิด นั่นแสดงว่าไม่น่าที่จะมีใคร เขาก็ยังไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้น เพราะว่ามันเพิ่งเริ่มต้น เลอ เขาอะแอบมองคุณ แล้วเขาก็รู้สึกมีความสุขนะ ที่ได้มองคุณ อยาก อยากเข้าใกล้ แต่ยังไม่กล้าสักเท่าไหร่ อาจจะบางคู่บางคนเนี่ยเพิ่งคุยกันได้ไม่นานไม่เกินสามเดือน หรือแปดเดือนขึ้นไปก็มี แต่พลังงานเท่าที่เห็นอะยังไม่ถึงปีมั้ง อืม ก็เลยมันเป็นเพียงแค่เบสิกเริ่มต้นเท่านั้นน่ะ เขามองว่าคุณเป็นคนเก่ง แล้วคุณก็น่าที่จะมีหน้าที่การงานที่ดีอะ จากการพูดคุยระหว่างคุณกับเขาอะ เขารู้สึกว่าคุณอะก็ค่อนข้างที่จะเซฟตัวเองเหมือนกัน กิริยาคำพูด อะไรหลายอย่าง ไม่ได้มีอารมณ์ส่งว่าระหว่างคุย ก็รู้สึกดีหรือมีใจให้กับเขา เขาก็มองว่าคุณคุยเฉพาะแค่เรื่องงาน แล้วเวลาที่ห่างไกลกันน่ะ เนี่ยน่าจะอยู่ไกลกันและห่างไกลกันนานๆทีได้คุยกันที สองสัปดาห์ ครึ่งเดือนเนาะ เออ หรือแปดวันอะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่กรณี เขาคิดถึงอ่ะ เขามีความรู้สึกว่าบางครั้งอ่ะ อยากจะทักเป็นการส่วนตัว อยากจะคุยด้วยเป็นการส่วนตัว กลางคืนเขามักจะนอนไม่หลับ คนคนนี้พอเวลานอนไม่หลับแล้วเขาก็คิดฟุ้งนะ โดยเฉพาะตอนนี้เขาอินอยู่ในเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์ใช่ไหม เขาก็จะนึกถึงคุณ Chariot เวลานึกถึงแล้ว คือทำไม อยาก อยากมาหา อยากอยู่ใกล้ อยากทำความรู้จักในลักษณะแบบตัวเป็นๆน่ะ ที่ผ่านมาอาจจะแค่เพียงพูดคุยกันผ่านหน้างานหรือวิดีโอคอลหรืออะไรก็แล้วแต่ มันเป็นแค่เรื่องของตัวงาน โอ้ เอ่อ เดวิล เขามีจิตสัมผัสถึงคุณได้ และคนคนนี้บอกแล้วตั้งแต่ต้น เขาเป็นเสมือนนักกีฬานะ เมื่อเวลานักกีฬาเขาเครียด เขาก็จะมีวิธีการโดยการที่ออกกำลังกายเพิ่มเติม หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ถ้าเป็นในเรื่องของความรักอ่ะ คนคนนี้ก็จัดเต็มนะ นั่นคือในเรื่องของ สิบแปด บวกอ่ะ เขาจะมีกำลังมหึมา หรือเขามีความรักโรแมนติกมาก อันเนี้ย ถ้าดีลกันต่อไปคุณเตรียมรับมือ แล้วเขาสามารถให้ความสุขคุณได้เต็มที่อ่ะ นั่นแสดงว่าคนนี้จัดเต็มมาจริง มาพร้อมกับความรัก และก็พร้อมที่จะปฏิบัติ ในรูปแบบของธรรมชาติเราเนี่ยแหละ จริงๆ การให้และการรับการส่งเนี่ย จะไปในลักษณะที่มันค่อนข้างที่จะ balance ทุกเรื่องเลยนะ การปฏิบัติต่อคุณ การที่พูดคุยกับคุณแบบจริงจัง ไม่ใช่มามาหายหาย แต่ข้อเสียของเขาคือบางครั้งเขาอาจจะเป็นคนที่ ไม่ใช่ข้อเสียของเขาสิ เขาเป็นคนที่มีคนเข้าหาเขาเยอะ เพราะเขามีเสน่ห์ เสน่ห์ของเขาก็คือการที่เขาไม่ทำอะไรมากๆในความสัมพันธ์ ไม่ว่าใครจะเข้ามาคุยกับเขาหรืออะไรก็แล้วแต่ ถ้าคนคนนี้เขาไม่ชอบ เขาจะไม่ทำอะไรเลย คุยด้วย ยิ้มด้วย อะไรด้วย แต่ไม่ใช่ว่าจะมีใจกับใครได้ง่ายๆ เพราะดูใบหน้าเขาสิ เต็มไปด้วยความคิด อะไรต่างๆมากมายในหน้าที่การงานของเขา แล้วเขาก็เลือก คำว่าเลือกนั้นน่ะ ไม่ใช่ว่าจะต้อง โอ้โห สูงส่งดีเดย์ซะขนาดนั้น แต่เขาจะเลือกโดยใช้จิตของเขา โดยธรรมชาติของเขา ที่เขารู้สึกว่าคนคนนี้น่าจะเป็นไปได้ คนคนนี้น่าจะดีลกับเขาได้ และก็น่าจะเป็นความรักให้กับเขาได้ เขามีวิธีคิดของเขาน่ะ เออ ตอนเนี้ยเขาก็กำลังนึกอยู่ในใจนะว่าตัวคุณอาจจะมองเขาว่าเป็นเสมือนเพื่อนคุย หรือเพื่อนร่วมงาน หรือคนคุยอะไรอย่างเงี้ยได้ เพราะดูแล้วคุณก็อัธยาศัยดีนะ เวลาคุยกับเขาอะ คุณก็พูดจาในลักษณะที่มีความคิดดี ดูทรงแล้วคุณเป็นคนเก่งอะ นั่นแสดงว่าคุณก็ต้องเลือกเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าอะไรก็ได้ และบางครั้งเขาก็รู้สึก ไม่ค่อยมั่นใจนะว่า มันจะเป็นไปได้จริงเหรอ เพราะไงอ่ะ มันยังไม่ได้รู้จักกันมากมาย และยังหาจังหวะที่จะคุยกัน ในรูปแบบของ เอ่อ การเริ่มต้นความรักยังไม่ได้เลยอ่ะ แต่เขาก็อดใจไม่ได้ที่เวลาเห็นคุณอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นสื่อโซเชียลหรือแอบส่องแอบมองคุณแล้วอ่ะ คุณมีพลังงานที่ดี คุณน่ารัก คุณจิตใจดี เอาเป็นว่าเขาชอบนั่นแหละ แล้วก็ชอบมากๆด้วย โอ้ ชอบไม่พอจากผู้หญิงเก้าเหรียญที่คุณอยู่ของคุณดีอยู่แล้วนะ จะมาทำให้คุณเป็นแบบเนี้ย เป็น The Empress แล้วก็คาดหวัง ไปยาวแล้วนะเนี่ย ถึงขั้นว่าอยากให้คุณไปดูแลเขา ดูแลลูกของเขา ลูกเนี่ยที่จะเกิดขึ้นเนี่ยในอนาคตเนี่ย แกมองไปถึงขั้นนั้นแล้วนะ เออ ใช่ เพราะว่าเขาดู ว่าคุณน่าจะเป็นความรักที่เติมเต็มให้กับเขาได้ เขาเริ่มที่จินตนาการไปไกลแล้ว แล้วสุดท้ายเขาก็ตื่น ไพ่อะเออ The Tower เนี่ย คือเขาเริ่มที่จะตื่นจากภวังค์ในสิ่งต่างๆ เมื่อในอดีต ตื่นจากความผิดหวังความเสียใจ มาเป็นกระตือรือร้น อยากมีชีวิตชีวามากขึ้น อยากปรับปรุงตัวเองให้ดูสดชื่น แล้วก็ มีกำลังใจ ที่จะทำงานในหน้าที่ของตัวเอง บวกกับบุคลิกภาพ การพูดจา รูปร่างหน้าตา หุ่น หรืออะไรแล้วแต่ที่เขาปล่อย ปล่อยลอยมาสักระยะหนึ่งแล้วอะ คือไม่ได้สนใจอะ เพราะหมดอะไรตายอยากไง เพราะคิดว่าเดี๋ยวสักวันหนึ่งเนี่ย มันจะมีการดีลกับคุณอีก หรือในอนาคตอะก็ไม่รู้หรอก มันอาจจะเป็นไปได้ก็ได้ที่คุณกับเขาอะจะได้มาสานสัมพันธ์กัน ถ้าโชคชะตาอำนวยว่าคุณสองคนเป็นคู่กัน มันมีโอกาสที่จะได้ดีลกันน่ะ คนคนนี้เขาก็อยากที่จะได้ความรักแบบสิบเหรียญเนี่ย เป็นความรักที่มีความมั่นคงมากๆ อบอุ่น ดูแลซึ่งกันและกัน อยู่กันไปยาวๆนานๆ เอื้ออาทรซึ่งกันและกัน ครอบครัวเขาครอบครัวคุณ เป็นครอบครัวใหญ่ ไปไหนมาไหนด้วยกัน มีลูกมีเต้ามีหมามากมาย มันจะต้องเกิดขึ้น เขาคิดมันจะต้องเกิดขึ้น มันจะต้องมีการได้สานต่อแบบนั้นน่ะ ถึงแม้วันนี้ยังไม่เห็นเขาลางสักเท่าไหร่ แต่เขามั่นใจว่า มันจะต้องมี ตัวคุณ มีผลต่อใจเขานะเนี่ย ณ ช่วงเวลาเนี้ย จากนักกีฬาเหลือเพียงแค่ลูกหมูตัวน้อยๆอะ คอนโทรลความรู้สึกเขาได้ ทำให้นึกถึงคุณเสมอๆ เนี่ยไพ่แอบส่อง แอบส่อง มองคุณตลอดอะ พยายามใส่เสื้อที่มันมีแขนหน่อยนะ เพราะว่า คนคนนี้เขาจะส่องทุกรายละเอียดนะ อันนี้ล้อเล่นแถมให้ มีความแอบชอบคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวลองเอาไพ่นางฟ้ามาดูสิ ว่ามันเป็นเช่นไร Trust อาศัยความเชื่อใจ ความศรัทธา Worth waiting for ก็ต้องรอคอย ต้องดูกันต่อไป จะคุ้มค่าหรือไม่คุ้มค่า ค่อยว่ากัน Calling in your soulmate ใช้กฎของแรงดึงดูดเลย รักตัวเองให้เยอะๆ ถ้าคิดว่าจะเปิดใจอีกครั้งหนึ่งอะนะ ถึงไม่เปิดใจก็ต้องรักตัวเองให้เยอะๆนั่นแหละ เพื่อจะได้ดูว่าเขาจะเข้ามาหรือเปล่า ใช่ไหม Give you relationship a change จะมีการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์เกิดขึ้น หรือจะมีสถานะ Love yourself first เห็นไหม พูดยังไม่ทันขาดคำเลย แล้วก็จะมีการพูดคุยกันแบบสนิทสนมมากขึ้น Passion แล้วก็จะลามปามไปถึงขั้น ได้ลิ้มรสความหวาน Express เอ้ย Release your ex คุณจำเป็นที่จะต้องลบพลังงานเดิมๆ พลังงานเก่าๆ พลังที่ไม่ใช่ออกไป รวมทั้งเขาด้วย ปรึกษาเพื่อนได้ ถ้ามีอะไรสงสัย แรงดึงดูดของคุณอะเยอะมาก ฮันนีมูน เขาอยู่ไกลจากคุณ เขาอยากที่จะมาเจอคุณ ปลอดภัยที่คุณจะรักนะ เพราะคุณรักเขามันขึ้น True Love น่าจะเป็นความรักที่มันสามารถที่จะคาดหวังอะไรได้ในอนาคต ก็ลองดูนะคะ ว่ามันคุ้มค่าที่จะรอคอยไหมนะ ลองนึกอะไรไว้ในใจก็ได้สัก เอ่อ สองข้อ เดี๋ยวจะเปิดเฉลยไว้รอนะคะ ข้อแรก จะเปิดเฉลยไว้ว่า communicate clearly เดี๋ยวมันจะมีการพูดจากันได้ชัดเจนมากขึ้น ข้อที่สอง be assertive มันจะมีสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้น สิ่งที่สมบูรณ์ สิ่งที่ เอ่อ มีคุณค่ามากๆนะคะ แล้วทีนี้ลองไปดูความในใจจากเขาถึงคุณ ว่าเขาอยากที่จะพูดอะไรกับคุณ ในใจเขาลึกๆเนี่ย เอ่อ listen to your heart ให้ฟังเสียงหัวใจของคุณ เขาก็ไม่รู้ไงว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขา หมายเลขสองนะคะ ชีวิตของฉันเริ่มต้นเมื่อได้พบคุณ เออ ก็คือเริ่มอยากมีความรักอีกครั้งหนึ่ง เขาบอกว่าใช่ตอนนี้เลย เร็วไปไหมอ่ะ และอีกอันหนึ่งจินตนาการ อือหือ คุณเปลือยเปล่า แพนบอกแล้วไง มีความต้องการสูง ฉันจะทำอะไรบางอย่างสำหรับคุณ หมายเลขสิบ อะไรเหรอ ครอบครัวไง แต่เขาก็ <laughs> เมื่อกี้ทำท่าแบบตลกมากเลยนะแพนเนี่ย ครอบครัวก็คือของคุณจะไม่ชอบฉัน เขาอาจจะเป็นคนที่แตกต่างจากคุณเยอะ เขาแค่ประหวั่นใจ ใช้คำโบราณนะ ประหวั่นใจ อ่า เขาคิดว่าบางครั้งความคิดของเขาควรจะช้าลงกว่านี้หน่อย คิดเร็วไปเพื่อน อืม ฉันยังไม่มีคำตอบทั้งหมด หมายเลขสอง เพราะว่าเขายังไม่รู้ไงว่าคุณรักเขาหรือเปล่าเห็นไหม มาอีกแล้วไอติมกินป่ะอืมขอคำแนะนำจากมืออาชีพ แล้วก็ฉันเป็นคนที่ปกป้องคุณได้นะหมายเลขหก เขาต้องการ เวลา เขาต้องการเวลา อยากรู้จักคุณมากขึ้นมั้ง เขาไม่อยากเสียคุณไปหรือเขาอยากคุยกับคุณอย่างเงี้ยไปนานๆนานๆแค่คุยเหรอไม่นะเออจะต้องเป็นแบบสานต่อเป็นรูปแบบของความสัมพันธ์ด้วยนะ ไอเรื่องคุยอะ เยอะแยะไปคุยกับใครก็ได้เออใช่ไหม วันนี้ก็ก็จบแล้วนะคะสำหรับ Random ขอขอบคุณมากนะที่มารับชมรับฟัง ขอค่าครูโดยการกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ดูโฆษณาไม่กดข้ามก็เท่ากับเข้าโครงการดูไพ่ได้บุญแล้วนะ สมัครเป็นสมาชิกมีสองราคาห้าสิบบาทหนึ่งร้อยบาทนะคะ มีการให้กำลังใจอีกสองรูปแบบก็คือ Super Thanks Super Sticker Super Thanks เนี่ยให้ตอนเวลาที่แพนทำวิดีโอ premiere เนี่ยรอบปฐมทัศน์เนี่ย นะ ก็สามารถให้รางวัลได้ ขวามือมันจะมีหัวใจ มีลูกโป่งมีอะไรอ่ะก็ให้ให้มาเถอะ <laughs> นะคะแล้วเขาก็จะมีตัวเลือกให้ว่าเราจะให้ เท่าไหร่ตามแต่ความพึงพอใจ ที่คุณจะให้นะคะ แล้วก็ Super Thanks ก็ ระหว่างที่ดูวิดีโอ ก็สามารถให้ได้ทุกช่องทางทั้งหมดนะแล้วก็เกี่ยวกับสินค้าด้วย นำมาหักนะคะแล้วก็ไปทำบุญ เท่ากับ ได้บุญทั้งหมดเลย ง่ายๆไม่อยากคิดอะไรมากดูโฆษณาไม่กดข้าม ได้บุญแล้วเพราะเอาไปทำบุญจริงๆนะคะวันนี้ก็จบแล้วสำหรับ Random นะคะ ช่วงนี้ก็จะฝากไว้ด้วยที่หน้าชุมชนหรือว่าเข้าไปดูตรงวิดีโอที่เป็นสด บางคนอาจจะเข้ามาไม่ทันจะเป็นการที่แพนพูดคุยสด หรือ live stream นะคะเข้าไปดู ให้กำลังใจแพนด้วย นะคะคิดถึงทุกคนมากๆทุกคอมเมนต์มีค่าต่อใจนะคะ มีวิดีโอคลิปสั้นๆด้วย short video ก็จะมีเพลงประกอบบางครั้งดูเนื้อหาแล้วก็เปลี่ยนไปดูเพลงบ้างอะไรบ้าง relax กันไปทำหลายๆรูปแบบหวังว่าน่าจะถูกใจกันบ้างนะคะ พูดมาเยอะแล้ว วันนี้จะต้องลาไปก่อนแล้วนะนะพรุ่งนี้ทำงานใช่ไหมคะ <laughs> ก็วันจันทร์ก็ต้องทำงานถูกต้องไหมเออ ก็ขอให้เอ่อ มีความสุขนะคะในการทำงานดูแลรักษาตัวเองให้ดีเดินทางปลอดภัย วันนี้ก็ต้องขอไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายรักๆ ไปละ